สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน ยี่สิบเก้า Tire จะขอพาทุกท่านมารู้จักกับอีกหนึ่งมาสคอตที่โด่งดังที่สุดในโลก ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมามากกว่า หนึ่งร้อย ปี และใช่แล้วฮะ นั่นคือเจ้าตุ๊กตาขาวอ้วนกลมที่ได้ชื่อว่า Bibendum หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่า Michelin Man นั่นเอง ภาพคุ้นตาที่เราเห็นนั่นก็คือเจ้าตุ๊กตาที่ยิ้มกว้างยกมือทักทายอยู่ตามป้ายโฆษณาของ Michelin หรือกระทั่งโผล่ไปตามงานแข่งรถหรือตามป้ายร้านยางต่างๆ เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่าเจ้า Michelin Man ตัวนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานมามากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้ว แถมยังเคยถูกเลือกให้เป็น Mascot of the Century หรือมาสคอตแห่งทศวรรษกันอีกด้วยนะฮะ มาฮะ วันนี้ทางร้าน ยี่สิบเก้า Tire จะขอเล่าจุดกำเนิดความหมายและชื่อแปลกๆของเขา รวมถึงการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาตลอดหนึ่งทศวรรษ และก็เหตุผลว่าทำไม Bibendum ถึงยืนหยัดอยู่ได้ถึงจนทุกวันนี้ จุดกำเนิดของเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ที่เมืองลียงประเทศฝรั่งเศส ช่วงนั้น Michelin เพิ่งก่อตั้งบริษัทมาได้ไม่กี่ปี ในงานแสดงสินค้ามีการตั้งกองยางสูงๆเอาไว้ สองพี่น้อง Michelin ผู้ก่อตั้งบริษัทมองไปที่กองยางแล้วพูดเล่นๆว่าถ้าเราใส่แขนขาเข้าไปมันดูเหมือนคนเลยนะ จากคำพูดเล่นๆตรงนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานเจ้าตุ๊กตายาง Bibendum พี่น้อง Michelin จ้างศิลปินมาทำโปสเตอร์โฆษณา และเขาก็ออกแบบตัวละครมนุษย์ที่สร้างจากกองยางที่มีเอกลักษณ์คือถือแก้วเบียร์เต็มไปด้วยเศษแก้วและตะปูพร้อมกับประโยคภาษาละติน ซึ่งแปลว่าถึงเวลาต้องดื่มแล้ว เอ๊ะ ดื่มอะไรเนี่ยเหรอคำตอบก็คือดื่มอุปสรรคครับ เพราะสโลแกนของโปสเตอร์นั่นก็คือยาง Michelin ดื่มกลืนกินอุปสรรคได้ ไอเดียนั่นก็คือไม่ว่าถนนจะเต็มไปด้วยเศษตะปูเศษแก้วเศษสิ่งมีคมยาง Michelin ก็ยังคงทนทานและสามารถขับต่อไปได้ เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าจริงๆแล้ว Bibendum เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อฝรั่งเศสไม่ใช่ชื่อภาษาอังกฤษแต่มันมาจากภาษาลาติน ซึ่งแปลตรงตัวว่าถึงเวลาที่ต้องดื่มมันเป็นประโยคที่ใช้กันสื่อสารว่ายาง Michelin สามารถดื่มหรือผ่านอุปสรรคบนถนนไปได้ และก่อนหน้าที่ Bibendum จะมีหน้าตาเหมือนปัจจุบันนี้ได้ผ่านการ rebrand และปรับรูปร่างหลายครั้ง ในยุคแรกคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด Bibendum มีลุคแบบสุภาพบุรุษฝรั่งเศสใส่แว่น สูบซิการ์รูปร่างอ้วนมากและดูค่อนข้างน่าเกรงขาม ต่อมาก็ได้มีการปรับภาพลักษณ์ให้ดูเป็นมิตรมากขึ้น ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็ถูกออกแบบปรับให้ดูยิ้มง่าย ดูอบอุ่น ไม่ใช่พี่เบิ้มจอมโหด และล่าสุดในปัจจุบัน Bibendum ถูกทำให้ดูเพรียวขึ้นเล็กน้อย หน้าตายิ้มแย้มสดใส สื่อถึงความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ แถมยังให้ความอบอุ่นอีกด้วย เจ้าตุ๊กตา Bibendum ไม่ใช่แค่ตัวการ์ตูนขายยางธรรมดา แต่ปัจจุบันเขากลายเป็นไอคอนทางวัฒนธรรม โลโก้และภาพของ Bibendum ถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ branding icon ระดับโลก เพราะเมื่อคนพูดถึง Michelin คนก็จะนึกถึง Bibendum ทันที และที่สำคัญ Michelin ปัจจุบันไม่ได้ยืนอยู่แค่สัญลักษณ์ของยางเท่านั้น แต่ยังคงเชื่อมโยงกับ Michelin Guide คู่มือร้านอาหารชื่อดังที่มีดาว Michelin เป็นรางวัลสูงสุดของวงการอาหารโลกอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างฮะกับเนื้อหาของ Bibendum ที่ทางร้าน ยี่สิบเก้า Tire ตั้งใจนำมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันมากขึ้น ถ้าจะให้สรุปนะครับ Bibendum ไม่ใช่แค่ตุ๊กตายางสีขาวที่ดูน่ารัก แต่นี่คือเรื่องราวของการตลาดศิลปะนวัตกรรมที่มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ และสามารถยืนหยัดจนถึงทุกวันนี้ และเพื่อนๆล่ะครับ ชอบโลโก้แบบไหนมากที่สุด สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันได้ และถ้าเพื่อนๆอยากให้ทางร้าน ยี่สิบเก้า Tire ทำคลิปแบบไหนออกมา แวะมาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะฮะ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ